อุ๊ย ซื้อชุดมาแบบนางแบบเลย เห็นเขาใส่สวยน่ารัก มันออกแนวหวานหวานเราก็อยากจะดูหวานสดใสแบบนางแบบบ้าง แต่ทำไมอ่ะตัวเรามันดูข้างบนพองๆ ข้างล่างดูแคบๆทำไมออกมาไม่เหมือนตุ๊กตาแบบนางแบบเลยอะหรือว่าเราหุ่นไม่น่ารักไม่สวยแบบนางแบบ หรือว่าชุดแบบนี้มันไม่เหมาะกับเรา แล้วอย่างนี้เหมาะกับสไตล์ไหนเนี่ย หาสไตล์ตัวเองไม่เจอเลย อ๋อ ไม่ต้องกังวลเลย ที่นางแบบเขาใส่สวยอะรู้ไหมเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะรูปทรงโครงสร้างของเขาที่แขนตุ๊กตาบานออกอะเหมาะกับคนที่ช่วงข้างบนเล็ก พอข้างบนไหล่เล็กเขาก็เลยทำให้ดูกว้างขึ้น ก็เลยดูสวยพอดีเป็นทรงนาฬิกาทราย แต่หุ่นของเธออะตรงกันข้ามไง ข้างบนอะกว้างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาแขนตุ๊กตามาเสริมให้ดูยิ่งกว้าง แล้วพอตรงข้างล่างเล็กอะก็แค่เสริมนิดหน่อย ให้ดูดี ให้มันเข้ากับข้างบน รู้ไหมว่าตามโครงสร้างร่างกายกระดูกและกล้ามเนื้อของหุ่นลักษณะของเธออะเหมาะกับเสื้อผ้าสไตล์นี้ ทรงคลาสสิก ข้างบนน่ะใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม ไม่ต้องเสริมอะไรพอง สไตล์มินิมอลคลาสสิกที่เป็นเสื้อ แล้วก็เนื้อผ้าลายเรียบๆแบบนี้ไม่มีระบายไม่มีลูกเล่นข้างบน ไม่ต้องเสริมข้างบน แต่ช่วงล่างด้วยความที่เล็กอ่ะเขามักจะใส่เป็นกางเกงเหมือนแบบขาพองนิดเดียว หรือช่วงสะโพกตรงเนี้ยทรงพองนิดเดียวเพราะอะไรเขาสะโพกเล็ก หุ่นลักษณะเธออ่ะตามที่ชาวญี่ปุ่นอ่ะเขาคิดค้นคลาสสิกมินิมอลเลยใส่สวย เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องน้อยใจเลยนะจ๊ะ ว่าทำไมใส่ไม่สวยแบบนางแบบ แล้วใส่แล้วทำไมนางแบบดูไม่เชย แต่เราใส่ออกมาแล้วมันดูเหมือนแปลกๆ เป็นเพราะรูปสร้างและทรงกระดูกของเรา แค่เรามีความรู้ 1. ทำความรู้จักโครงสร้างรูปร่างตัวเอง 2. เลือกแบบของเสื้อผ้า ทรงแบบไหน พองตรงไหนบานตรงไหน 3. เลือกเนื้อผ้าและสไตล์ให้เข้ากับหุ่นและความเป็นตัวเรา แค่นี้เราก็ไม่ต้องสูญเสียความมั่นใจ ไม่ต้องไปคิดเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะเขาสวยในแบบของเขา ส่วนเราก็สวยในแบบหุ่นของเรา และที่นางแบบเขาสวยอ่ะเพราะเขารู้จักหุ่นตัวเอง แล้วเขาเลือกแบบมาแล้วไง ว่าทรงแขนพองตุ๊กตากับลายบานออกมันเหมาะกับหุ่นของเขา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร แต่ทำความเข้าใจหุ่นตัวเอง และเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับหุ่นของตัวเอง แค่นี้เราก็จะมีทั้งความมั่นใจ แล้วการแต่งตัวของเราอ่ะจะเป็นเรื่องสนุกมากๆเลยนะ แล้วสาวๆล่ะคะ หุ่นแบบคนทางขวาข้างบนเล็ก หรือหุ่นแบบนี้คือข้างล่าง